รถมาไหม รีบนำหน้าเร็ว รถมาเร็ว นำหน้าแม่เร็ว รถมา นักเรียนกำลังเลิกเลยเนี่ย เร็ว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  เร็ว มาร่มเร็วเร็ว มาร่มเลย มาร่มเลย นักเรียนเลิกนะ รถเยอะ ไปเปียกที่ไหนมาเนี่ย ฮะ ไปเปียกน้ำที่ไหนมา ไปอาบน้ำมา ขาวมันสะอาด เราไปอาบน้ำนะ เปียกเป็นลูกหมาตกน้ำไปแล้ว นะ เอาข้าวก่อน เอา อ่ะ ข้าวอ่ะ กินข้าวนะ กินข้าวเร็วๆ ฉีกเป็นไหม ฉีกเป็นป่ะ ไอ้ด่างมันอยู่ไป หนีไปอยู่บ้านใครวะ อ้าว ไอ้นั่นมันยืนมองอะไรอยู่บนถนนน่ะเนาะ มาจากไหนอีกอะนะ ขาว มันขาวตัวนั้นมันหมาใครเหรอ มันหิวข้าวปะวะ มันหิวข้าวปะวะ ไม่ข้าว อร่อยปะ ข้าวยำปลากระป๋องอร่อยไหม ไม่มีไก่วันนี้แม่ไปตลาด แม่ไม่ได้ไปตลาด ไก่ไม่มี ไปตลาดเลย ฝนตก <laughs> กินฮะ กินครับ แกว่งทำไมหางวะ ไม่เมื่อยเหรอ แกว่งหาง โบนวิ่งตามแม่มากิน กินข้าว กินข้าว ไม่ต้องไปมองหรอก ไม่มีใครมาละ ไอ้เขียวไม่ได้ยิน ไอ้เขียวไม่เห็นแม่ เอา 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 กินอะไรในป่านะนะ หืม เดี๋ยวไอ้เขียวมาแย่ง นะ ไอ้เขียวมาแย่ง ไม่แย่งแล้วไอ้เขียว เนี่ยไปแล้วนะ เดี๋ยวฝนมาอีก เนี่ยนี่ฝนอีก